สวัสดีค่ะ ง่ายๆกับยาย SOPIN ค่ะ วันนี้ยายพามา ดูยายแกงเหลืองค่ะ แกงเหลืองยอดมะพร้าวกับ ปลากระพงสด ยอดมะพร้าวกับปลากระพงสด อันนี้ยายจะ ทำขั้นตอน เอ่อ แกงเป็นถ้วยๆค่ะ นะ ขั้นตอนแรกที่ยาย ปั่นเครื่องแกงเนี่ยค่ะ ปั่นปั่นเครื่องแกงยายใช้ พริก จินดาสด นะ พริกจินดาสด กับพริกยอดสนแห้งหรือพริกจินดาแห้งนี่แหละค่ะ นะเอ่อแล้วก็ใส่กะปิใส่ขมิ้นนะขมิ้น แล้วก็ใส่หัวหอม หอมแดงนี่แหละค่ะ ก็ไม่มากแล้วกระเทียมสัก ไม่เกินห้ากลีบใส่ลงไป นะเพื่อความ หอม นะเครื่องแกงของยาย ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะปั่นให้ละเอียดแล้วก็ใส่กะปิตามลงไปกะปิก็พอประมาณอย่ามากนะ กะปิแกงเหลืองนี่มากจะไม่อร่อยไม่เหมือนน้ำยาค่ะน้ำยาถ้าเอ่อเป็นน้ำยาเนี่ยโดยเฉพาะน้ำยาใต้เราจะใส่กะปิค่อนข้างเยอะนิดนึงนะแต่แกงเหลืองอย่าเยอะค่ะ แล้วก็ยายก็จะเน้นปั่นเครื่องแกงละเอียดค่ะเนี่ยแทบจะไม่เป็นกากเลยค่ะของเรา นะ ทีนี้วันนี้ยายก็จะแกงยอดมะพร้าวยอดมะพร้าวนี่ถ้าเราแกงไว้นานๆเนี่ยมันก็จะนิ่มมันจะไม่อร่อย สังเกตว่าเราไปทานร้านอาหารปักใต้ที่เราสั่งแกงเหลืองมาเขาทำใหม่ๆเนี่ยยอดมะพร้าวกรอบๆเนี่ยจะอร่อยมากนะคะจะอร่อยมาก ทีนี้หลังจากที่เราเคี่ยวเครื่องแกงอันนี้ลงไปแล้วนะคะให้เดือด เราก็จะปรุงรสนะ เติมความเปรี้ยวลงไปสำหรับวันนี้ยายใช้ความเปรี้ยวของ ส้มจี๊ดค่ะ ส้มจี๊ดแทนมะนาวอย่างที่บอก ส้มจี๊ดมีอยู่ สามสี่ ต้นยายก็เก็บได้ประมาณสักยี่สิบกว่าลูกเมื่อสักครู่เนี้ย นะก็มา ทำเป็นน้ำก็ใส่ลงไปเลยเนี่ยใส่ลงไปเลย นะ เนี่ยแล้วก็ให้น้ำแกงเดือด ขั้นตอนนี้เราก็จะใส่ยอดมะพร้าวค่ะ ยอดมะพร้าวเราจะแบ่งใส่สักถ้วยหนึ่ง นะเดี๋ยวยายทำถ้วยเดียว เป็นมื้อกลางวัน อืมใส่ลงไป แค่นี้พอถ้วยเดียว นะถ้วยเดียว ยอดมะพร้าวนี่สุกไม่ยากนะคะสุกไม่ยาก สุกไม่ยาก มองเราหั่นมองเหมือนกับเอ่อ หน่อไม้ดองนะคะแต่นี้เป็นยอดมะพร้าวยายซื้อมาหัวหนึ่งก็น่าจะเกือบกิโลค่ะ หกสิบบาทเองแถวบ้านยายไม่แพง นะเราก็จะเร่งไฟ เร่งไฟ เนี่ย เราให้เดือดนิดนึงเพื่อที่จะให้ยอดมะพร้าวสุก เห็นไหม น่าจะเริ่มสุกได้แล้วพอ เราก็จะใส่ ปลากระพงเป็นเนื้อล้วนค่ะวันนี้ยายซื้อปลากระพงเนื้อล้วนมา โลละสี่ร้อยค่ะ ซื้อมาก็ไม่ถึงโลหกขีดกว่า ก็สองร้อยหกสิบบาท สองร้อยหกสิบบาท ตอนนี้น้ำเราปรุงรสนี่ค่อนข้างเปรี้ยวนำนะคะเราจะไม่ใส่น้ำตาลน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลทรายเลยเราไม่มีความหวาน เนี่ย ปลากระพงก็สุกง่ายค่ะ สุกง่าย เดือดอีกสักครั้งก็โอเคละ เดี๋ยวเราก็มาตักใส่ถ้วยกัน นี่ถ้วยยายเตรียมไปแล้ว เห็นไหม รอให้ปลากระพงสุกอีกเล็กน้อยค่ะ รสแซ่บนะคะค่อนข้างเผ็ดหน่อย แล้วก็เปรี้ยวนำด้วยค่ะแกงของยาย เอาละได้แล้ว เราปิดไฟเลย นี่ เราก็ตัก ตักแกงใส่ถ้วยเลย นี่เหมือนที่เขาขายไหมคะ เนี่ยทำเป็นถ้วยๆเรายังไม่แกงนะเรายังไม่แกงใส่หมดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวน้ำเราก็จะไว้น้ำแกงแกงเหลืองเราเนี่ยค่ะ ไว้ตอนเย็นเราจะ ทำแกงเราค่อยมาใส่เหมือนแบบนี้ค่ะ จะทำให้ดู ทำเป็นถ้วยๆ ก็จะได้แกงเหลืองอร่อยอร่อยรสชาติแซ่บ กินใหม่ๆนี่เห็นไหม เนี่ยค่ะ อ่าได้แกงเหลือง อร่อยอร่อยค่ะ ร้อนนะคะโอเค มาทำทานกันนะคะแกงเหลือง ยอดมะพร้าวกับ ปลากระพง ทำกันค่ะแค่นี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ อร่อยแน่นอน มีผักแกล้มมะเขือแตงกวาผักนานาชนิดรอบบ้านเรา ราดข้าวอร่อย มาทานแกงเหลืองยอดมะพร้าวกับปลากระพงกันค่ะ สวัสดีค่ะ